อยากทำออนไลน์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำเรื่องอะไรดีนะคะ ไม่รู้จะทำเกี่ยวกับอะไรดี ไม่รู้ว่าจะกระโดดเข้ามาแล้วทำอะไรดีใช่ไหมติน่าเข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ติน่าเริ่มเนี่ยติน่าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คือแบบงงๆเข้ามางงๆ รู้แต่ว่าอยากทำออนไลน์อะรู้แต่ว่าอยากที่จะหารายได้เพิ่มหารายได้เสริมหรือว่ายึดเป็นอาชีพได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันทำให้เรามีอิสระนะ ไม่ว่าจะมีอิสระทางเวลานะคะ หรือว่าอิสระทางการเงินนะคะ อย่างติน่าเนี่ยติน่าสามารถสร้างเงินได้แปดหลักต่อปีนะคะจากการทำออนไลน์ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไม่หลายคนอะตอนนี้มันมีบางคนเนี่ยทักมาเมื่อวานติน่าอ่านคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าเพจคุณติน่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยค่ะ เอาแต่ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว เอ้าก็ชีวิตมันอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจว่า คือเห็นติน่าถ่ายข้างนอกหรืออะไรเงี้ยโอเค บางทีไปเที่ยวบางทีจริงๆถ่ายอยู่แถวบ้านแต่ตอนนี้ถ่ายอยู่แถวบ้านนะคะอ่าที่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยนะคะในในรัฐที่ติน่าอยู่ในอเมริกาเนาะซึ่งการทำออนไลน์มันให้อิสรภาพเราแบบนี้โอเคไหมเราไม่จำเป็นที่จะต้องติดแงกอยู่ที่ออฟฟิศไม่จำเป็นต้องติดแงกอยู่ในที่ใดที่หนึ่งจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่งเราสามารถจะไปที่ไหนก็ได้ ในขณะที่เราก็ได้เงินด้วย เออดีปะล่ะเอาปะล่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค ถ้าใครอยากที่จะเริ่มทำออนไลน์อะเริ่มที่อะไรนะคะเดี๋ยวมีเคล็ดลับง่ายๆอย่างแรกเลยคือเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองถนัดก่อนนะคะถ้าเราถนัดอะไรเรามีความสามารถอะไรดูว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นด้วยได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าบางคนอาจจะถนัดขี่จักรยาน แต่การขี่จักรยานมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ใครนะคนอาจจะมาดูคลิปเราหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต่อยอดไปทำเงินได้ ยกเว้นว่าเราจะขายจักรยานนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่ามันควรจะเป็นความถนัดหรือความความสามารถที่มันเป็นสิ่งที่คนต้องการนะคะอย่างตอนที่ติน่าเริ่มตอนแรกเนี่ยติน่าเริ่มทำอะไรติน่าเริ่มสอนภาษานะคะซึ่งจริงๆนะตอนที่ติน่าเข้ามาทำออนไลน์เนี่ยติน่าไม่ได้ไม่ได้หวังว่าตัวเองจะมาสอนภาษาด้วย แต่ว่าสิ่งที่ติน่าทำคืออะไร คือติน่าลองลงมือทำไปก่อนนะคะ และนี่จริงๆเป็น key สำคัญสำคัญมากกว่าการที่เราจะรู้อีกนะว่าเราจะทำอะไรในออนไลน์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพยายามคิดว่ามันจะต้องเป็นหัวข้อที่เป๊ะ perfect คือฉันมาเลือกหัวข้อนี้แล้วปังเลย ซึ่งมันไม่ใช่ โอเคไหมการทำออนไลน์เนี่ยมันคือการเดินทาง มันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่เหมือนกับเราไปทำงานแล้วเราก็ต้องเข้าทำงานแล้วทำงานให้ได้ตามเป้าหมายแล้วก็สำเร็จอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ การออนไลน์มันคือการเดินทางและระหว่างทางเราจะต้อง enjoy หรือว่ามีความสุขไปกับมันด้วย โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนไปย้อนดูเลยคลิปติน่าเก่าๆเนี่ยย้อนดูใน YouTube อะไรเงี้ยนะติน่าไม่ได้เริ่มจากการสอนภาษาติน่าเริ่มจากการทำอะไรก็ไม่รู้บ้าบอคอแตกมากนะคะ <laughs> ติน่าเริ่มจากแบบรีวิวโทรศัพท์ iPhone อะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรมีสอนแต่งหน้ามีทำคลิปกับเพื่อนทำคลิปกับแฟนหรืออะไรเงี้ยค่อยๆทำมาทีละ step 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 เรื่อยๆนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า baby step นะคะก็คือ take baby step แปลว่าอะไรแปลว่าค่อยๆก้าวไปทีละก้าวโอเคไหมแล้วแต่ละก้าวมันคือการเรียนรู้มันไม่ใช่ความล้มเหลวโอเคว่าเพราะว่าบางคนเนี้ยสมมติว่าเราทำคลิปแรกไม่มีคนดูเลยค่ะไม่เห็นได้ผลเลยทำไปไม่มีคนดูไม่มีใครสนใจไม่มีใครแบบว่ายังไงเข้ามากดไลค์หรือเข้ามาคอมเมนต์อะไรเลยเฮ้ยมันเพิ่งคลิปแรกมันเพิ่งคลิปแรกโอเคว่าตอนที่ติน่าทำไปคลิปแรกเงี้ยติน่าก็ไม่มีคนดูเหมือนกันติน่านั่งเฝ้าคลิปตรงติน่าเนี่ยนั่งกด refresh refresh ให้มันโหลดใหม่นั่งกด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  แล้วก็เห็นหุ้ยมีคนดูเพิ่มมาสิบคน แต่จริงๆคืออะไรคือตัวติน่าเองทั้งกด refresh อย่างนั้น <laughs> เข้าใจว่าตอนติน่าทำเนี่ยก็ไม่มีคนดูแต่ติน่าโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ ตอนที่เราทำไปคลิปนั้นมันอาจจะพลาดเราอาจจะทำเรื่องที่ไม่มีคนสนใจ คนเขาไม่อยากรู้เรื่องนี้เราทำเราทำใหม่ทำให้เนื้อหามันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทำให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากยิ่งขึ้นทำให้มันน่าดูมากยิ่งขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตอนถ้าย้อนไปดูแบบคลิปติน่าเก่าๆอะไรเงี้ยติน่าก็หน้าแกนๆติน่าก็หน้า <laughs> เหมือนเหมือนแบบหน้าเออเออหน่อยเป็นเด็กอะไรเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยคือติน่าแต่ติน่าไม่ได้มองว่ามันเป็นความล้มเหลวติน่ามองว่ามันเป็นการเรียนรู้โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาทำออนไลน์มันต้องมาด้วย mindset นี้ก่อนเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จนะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่ออกกล้องแล้วดูดีที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด อาจจะเห็นว่าติน่าแบบโอ้พูดแบบอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยนะแต่มันที่เกี่ยวมันคืออะไรรู้ไหมคนที่ทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จนะคือคนที่อยู่นานที่สุด โอเคการทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จนะคือคนที่อยู่นานที่สุดติน่าชอบอสอนนักเรียนแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไปในสนามรบเนี่ย แล้วเราเห็น คนที่เก่งเยอะแยะมากมายเช่นบางคนยิงปืนเก่งฟันดาบเก่งต่อยมวยเก่งขี่ม้าเก่งขี่ช้างเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมุติว่าเขาวิ่ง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 ไปโดนปืนยิงทีเดียวปังตายถามว่านักรบคนนั้นมีความหมายอะไรไหมมีประโยชน์อะไรไหมไม่เลยถูกป่ะไม่เลยแต่คนที่ชนะรบชนะศึกสงครามนั้นคือใครคือคนที่ยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย เท่านั้นเองแค่นั้นมันคีย์มันแค่นั้นเองนะคะติน่าเนี่ยก็ใช้หลักการนี้เลยเพราะฉะนั้นติน่าทำออนไลน์มาแล้วห้าปีเนี่ยติน่าไม่เคยมองว่าไอคลิปติน่าที่แบบยอดคนดูไม่เยอะหรือว่าคนกดไลค์ไม่เยอะหรือแบบไม่มีคนมาคอมเมนต์เลยหรืออะไรเงี้ยติน่าไม่เคยมองว่ามันเป็นความล้มเหลวเลยติน่ามองว่ามันเป็นการเรียนรู้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เราสามารถลองทำได้โอเคไหมอย่ามัวแต่ไปจมปักว่ามันจะต้องเป็นคอนเทนต์นี้อันนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้ฉันทำแล้วมันต้องปังเลยถ้าไม่ปังคือเลิกล้มเหลวฉันไม่ทำออนไลน์ต่อไปไม่ใช่ไม่ใช่นะอย่างที่น่าบอกโอเคอย่างแรกสิ่งที่เราถนัดอย่างที่สองสิ่งที่เราชอบก็ได้นะคะแต่ควรจะเป็นสิ่งที่ชอบที่ทำไมที่มันสามารถที่จะสร้างเงินได้ด้วยก็คือมันให้คุณค่ากับคนอื่นได้ด้วยนะคะเพราะนั้นก็ลองเลือกดูมาถึงตรงนี้แล้วใครยังงงๆว่าแล้วจะยังไงอะคะเราโอเคเลือกหัวข้อแล้วจะอะไรยังไงต่อใช่ไหมตอนนี้ติน่ามีคอร์สนะคะชื่อว่าคอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์ที่ติน่าจะมาสอนให้คุณเนี่ยหาตัวเองให้เจอหาตัวตนทำยังไงเราจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทำไมเราก็ได้เงินด้วย โอเคไหมเพราะว่าถ้าสมมติเราทำในสิ่งที่เราชอบแต่เราไม่ได้เงินเราก็อดตายนะ <laughs> บางคนชอบนอนดูทีวีอะหรือว่าชอบนอนเล่นโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ตังค์โอเคมันไม่ได้ตังค์แต่เอาจริงๆที่ทำออนไลน์ที่นั่งเล่นโทรศัพท์ที่นั่นก็ได้ตังค์นะ ถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะเป็นแบบนั้นอ่ะคอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจริงๆมันเป็นคอร์สที่น่าทำไว้นานแล้วอ่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็มีนักเรียนหลายคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ สร้างเงินได้หลักแสนหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้ติน่านะคะกำลังจะอัปเกรดเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นคอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์ สองจุดศูนย์ นะคะ ให้ทักมาใน ไลน์ แอดถ้าสนใจนะ แอท tinavocab โอเคไหม แอท tinavocab แล้วก็บอกอ่าน้องแอดมินว่าขอคอร์สเศรษฐีค่ะ ขออ่าอยากรู้เกี่ยวกับคอร์สเศรษฐีค่ะ คอร์สเศรษฐี สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเรียนกันวันที่ สี่ ตุลาคมนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะเริ่มทำออนไลน์นะ ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำแบบไหน เราทำยังไงดี คือมันแบบมันไปไม่เป็นจริงๆ แต่เราอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากที่จะมีอิสรภาพทางเวลา ถึงขนาดที่แบบได้ไปเที่ยวจนคนบ่นอะติน่าไม่ไปเที่ยวกัน <laughs> ซึ่งตอนแรกติน่าก็งงนะ คือ คือคิดว่าคนอาจจะชอบชอบดูคลิปอะไรแบบว่าเราอยู่ข้างนอกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม พอถ่ายข้างนอกเยอะเกินคนก็บ่นว่าติน่ามันมันมันคิดมันมีอะไรไม่ได้มันไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย แต่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้จริงๆอะโอเคป่ะ เพราะนั้นถ้าใครสนใจนะ คอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์นะคะ ก็ทักมาได้เนาะที่ @tinavocab นะคะ แอท tinavocab พิมพ์แอดด้วยนะ เพราะนั้นถ้าใครสนใจนะก็แอดไลน์มาเนาะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ